สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง หกเก้าแปดห้า TAROT Studio นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป random นะคะสำหรับ topic ที่จะทำขึ้นมานั้นเป็น topic ที่มีชื่อว่า ตอนนี้เขามองคุณแบบไหน การอ่านไพ่เป็นการอ่านแบบพลังงานรวม ไม่ใช่พลังงานของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ ขอบคุณเสมอที่คุณใช้วิจารณญาณในการรับชมถ้าคุณพร้อมแล้วเราก็มาเริ่มกันเลยนะคะ คุณได้ไพ่ ห้าถ้วยสองถ้วย The World The Lovers The Fool The Sun The Death Death เฉยๆแปดถ้วย เด็กถือถ้วย The Empress นะคะ สามไม้ใต้สำรับ ตอนนี้ที่คุณเข้ามาดูอ่ะ เขามอง คุณคนแบบไหน ไอไม่เช็คพลังงานนะคะ <coughs> เห็นได้ว่ามีถ้วยเยอะมากเลยอ่ะ อืม เน้นไปในด้านของความรู้สึกนะ ไอตีให้ไปในด้านของความรู้สึก แล้วทีเนี้ยดูซิสองถ้วยกับ The Lover The World มันเหมือนกับคนที่มีความผูกพันกันทางอารมณ์อย่างลึกซึ้งละเอียดลึกซึ้งและจิตวิญญาณ คือจับคลื่นพลังงานกันได้ แม้ว่าจะอยู่ไกลกันก็ตาม The World เนี่ยต่างชาติต่างภาษา ก็ยังได้เลย คุณ คุณอาจจะเคยผ่านนะ ความเสียอกเสียใจความทุกข์เศร้า มากๆเลยอะที่ผ่านมาในอดีต สูญเสียกับอะไรบางอย่างอะไม่รู้นะเขาบอกว่าคุณไม่ใช่ชีวิตของคุณไม่ได้โรย ด้วยกลีบดอกกุหลาบแน่ๆ ผ่านความสาหัสสากรรจ์มา แต่ว่าคุณเป็นคนที่โอเคยอมรับได้ว่ามันคือความทุกข์ความเศร้าแต่คุณไม่จมดิ่งนะ คุณปล่อยผ่าน เพราะว่าแม้ว่าจะเป็นห้าถ้วยแล้วกระโดดมาสองถ้วยเลยอะเหมือนคนที่ฮีลตัวเองได้เหมือนคนที่ เออโอเคแหละถ้วยมันมันคว่ำสองสามใบแต่ว่ารู้สองถ้วยอยู่ข้างหลังอะเนี่ยสองถ้วยเนี้ย เป็นคนที่ปรับสมดุลในตัวเองเร็ว อาจจะผ่านความทุกข์เศร้าที่หนักหนาสาหัสแต่คุณก็ สามารถ ยืนขึ้นได้อะ ด้วยตัวของคุณเองอะ คุณฮีลตัวเอง กล้าเดินออกจากสิ่งที่ไม่เติมเต็ม อะไรที่ไม่เติมเต็มคือแบบช่างมัน กล้าเดินออกจากสิ่งนั้นอยู่กับสองถ้วย หรือไม่ก็หาสองถ้วยจนเจออ่ะ มันอยู่ข้างหลังนี่มองไม่เห็น แต่พอหันไปเอ้าเรามีนี่คว้าเลยอย่างเงี้ย คุณกล้าทิ้ง กล้าทิ้งสิ่งที่มันแย่ๆ ทิ้งความสัมพันธ์ใดๆก็ตามเพื่อเดินออก ตามหาความสุขความจริงของคุณหรือว่าความสุขที่แท้จริงก็ได้ ความสุขที่แท้จริงอะ ไอได้คำนี้ขึ้นมาแบบ ความสุขที่แท้จริง ถ้าคนถ้าคุณฝึกปฏิบัติเนี่ยจะมาในลักษณะของด้านจิตวิญญาณเลยนะ The World The Fool อะ เป็นผู้ที่มีจิตอิสระ ตอนนี้เขามองว่าคุณกับเขานี่นะ มีความผูกพัน มีความเชื่อมโยงกัน เป็นพิเศษ ทางอารมณ์ทางจิตวิญญาณที่ละเอียดลึกซึ้ง มาเป็นรูปคู่สองถ้วยสอง The Lover The Empress มา The Sun มาเนี่ยคู่คู่เหมือนคู่บุญ คู่บารมี คู่ที่จะ เสริมสร้างกัน ไม่รู้สิไพ่ออกมาในลักษณะที่ มัน ไม่ใช่ครั้งแรกแน่ๆที่คุณกับเขาได้พบเจอกันน่ะเหมือนมาเกื้อหนุนมา ร่วมสร้าง เสริมส่งเสริมบารมี ช่วยเหลือเกื้อกูล คู่บุญคู่วาสนาคู่บารมีอ่ะ ไอให้ในลักษณะนี้เลยนะ <coughs> คือ คนที่มีวาสนาต่อกันนะ The Sun สองถ้วย The Lover The World The Empress นะ มาอยู่ใน คลิปเดียวกัน แล้ว ไพ่สวยนะสองถ้วย The World The Lover ไพ่สวยมากเลยผูกพันลึกซึ้งละเอียดมาก แล้วพอมา The Fool กับ The Sun เนี่ยเป็นผู้ที่กล้านะ กล้าหาญทั้งสอง จิตอิสระจิตกล้าหาญ เบ่งบานเบิกบานสดใสร่าเริง ไม่ผูกพันกับสิ่งใด แม้จะอยู่กับอะไรก็ตามวัตถุที่มีค่ามากมายบนโลกใบนี้แต่ความเหมือนกันระหว่างคุณกับเขาคือไม่ยึดติด มีจิตที่เป็นอิสระ เป็นคุณเป็นคนคิดบวกเป็นคนที่มองโลกตามความเป็นจริงมองโลกในแง่ดี เห็นตั้งแต่ตั้งแต่สามถ้วยคว่ำแล้วแต่เลือกสองถ้วยที่จะดำเนินชีวิตมาด้วยสองถ้วยอ่ะ แล้วค่อยๆเติบโตค่อยๆเบิกบานขึ้นจะมาในแนวจิตวิญญาณเลยนะคู่ของคุณอ่ะคุณกับคู่คุณถ้าใครเปิดมาเจอคลิปนี้อ่ะ กล้าที่จะเผชิญสิ่งใหม่ๆกล้าเสี่ยงกล้าลุย แล้วก็ทำให้มันเกิดขึ้นอ่ะกล้าเหมือนกับกล้าตรงจุดอ่ะไม่ใช่กล้าไปทุกเรื่องเลยอ่ะ คือมันมีสัญชาตญาณอะไรที่คอยเตือนคอยบอกคุณเนี่ยให้คุณได้กล้าในสิ่งสิ่งนี้ แล้วก็ประสบความสำเร็จจนได้ คุณเป็นคุณน่าจะเป็นผู้ที่อยู่ในความมืดแล้วพบแสงสว่างและคุณก็ยังเป็นแสงสว่างนำทางผู้อื่นที่อยู่กับความมืดได้อีกด้วยนะ เหมือนคุณเอาประสบการณ์ตัวเองอะ มาสอนตัวเองแล้วก็มา มาปฏิบัติ มาใช้ในการดำรงชีวิตแล้วคนอื่นเขาเห็นเขารู้สึกว่าดึงดูด ก็อยากจะทำแบบคุณบ้างก็ประสบความสำเร็จแบบคุณได้ในที่สุด คุณเป็นคนเก่งในสายตาเขาอะ ตอนนี้เขามองว่าคุณเป็นคนเก่ง เป็นคน perfect เป็นคนสมบูรณ์แบบ ซึ่งสมบูรณ์แบบจะหา จะเปรียบเทียบกับใครอะไม่รู้ แต่เขาใช้คำว่าสมบูรณ์แบบ คือเขาเอาแค่นี้แหละ พอแค่นี้เลย จบเลย คือตอนนี้มีคุณแล้วจบเลย The Empress The World The Sun มาบรรจบกัน Lover เนี่ยจะ จะต้องการอะไรอีกอะ แล้วคุณเป็นคนที่ไม่กลัวการเปลี่ยนแปลง เพราะว่าน่าจะมีบทเรียนอะไรหลายๆอย่างที่ทำให้ชีวิตคุณมันแบบตีลังกายืนมาหลายๆครั้งอะ ล้มลุกคลุกคลานอะ คุณเหมือนคนเข้าใจสัจธรรมด้วยนะ The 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 Death แปดถ้วย The Fool เนี่ย The World เนี่ย ยังไงไอก็มองว่าให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยผู้ที่มาดูคลิปนี้เป็นผู้ที่เข้าใจในด้านจิตวิญญาณมาก มากกว่าเสื้อผ้าหน้าผม มากกว่าบุคลิกการแต่งตัว มากกว่าคำพูดหวานหอมใดๆ แต่จะเข้าถึงความจริงและสัจธรรม กินไหม ไม่กิน ขอบคุณค่ะ ไปไหนมา ไปบ้านเพื่อนมา พูดตรงไปตรงมา ไม่มีหยาบคาย ไม่มีแบบสองแง่สามง่าม พูดเอาแต่เนื้อหาสาระ เอาแต่ความจริง ไม่จริงก็ไม่พูด ถ้าจะโกหกก็เลี่ยง เดินหนี บางทีคุณอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญเข้ามาในชีวิตของเขา The Death นะ ขึ้นตรงกับสองถ้วยเนี่ย มันทำให้เขารู้สึกว่ามันถึงเวลาแล้วแหละ ที่จะต้องยอมรับสักทีเถอะว่าคุณคือคู่แท้ทางจิตวิญญาณของเขา และคู่ที่จะเกื้อหนุนในด้านทางของทางโลกและทางธรรมแบบนี้ยังได้เลยนะคุณ ขออภัยค่ะ ท้องร้อง ถ้าใครได้ยินนะนะ The Empress เหรอ The Empress กับ The Fool เหมือนคุณเข้าไปเติมเต็มพลังงานใหม่ๆ ใหม่ๆ ใหม่ๆ ในหัวใจเขา พลังงานของคุณไม่ใช่แค่เพียงสะสวยภายนอกนะคุณ เขามองเห็นเนื้อแท้ภายในของคุณที่สวยงาม คือภายนอกที่ว่างดงามแล้วดูสะอาดสะอ้าน ดูหล่อเหลาเอาการแล้วเนี่ย ยังสู้ภายในไม่ได้เลยอะ ภายในของคุณช่างงดงาม ช่างอิสระ ช่างสมบูรณ์แบบเหลือเกิน สมบูรณ์แบบ คือมันไม่มีอะไรอะ มันอาจจะแบบเหมือนคิดร้ายกับใคร ไม่ได้หมองคล้ำ ไม่ได้แบบซึมเศร้าอะ เป็นข้างในที่เบิกบาน เป็นผู้ที่มีจิตเมตตา เป็นผู้ที่มีแต่ความอบอุ่น ความอ่อนโยนนะ การกระทำก็คือใส่ใจดูแลคนอื่นได้ดี ด้วยความเหมาะสม ไม่มากไม่น้อยเกินไป คุณไปทำให้เขาได้มีความรู้สึกแบบ เอ่อ รู้สึกได้รับความรักที่บริสุทธิ์และสดใส ได้พลังงานใหม่ๆ เติมเต็มอยู่ตลอดเวลา บางทีคุณอาจจะไปดึงเอาความเป็นธรรมชาติของเขาออกมาก็ได้นะ เพราะเขารู้สึกว่า คุณคือที่พักพิงอะ ไว้ใจได้อย่างเงี้ย ไม่ได้บอกว่าเขา คุณอายุจะอายุมากเหมือนคนเป็นแม่นะ บางทีคนอายุน้อยถ้าถูกเลี้ยงดูมาจากผู้หลักผู้ใหญ่อะ เขาจะมีความโตเกินอายุอะ คุณอาจจะเป็นคนที่อายุน้อย แต่ว่าดูมีพลังความเป็นแม่ ส่วนเขาอาจจะอายุมาก แต่ก็มีพลังความเป็นเด็กอย่างเงี้ย อืม ซึ่งมันทำให้แบบเขาอบอุ่น เขาอาจจะมีบาดแผลในด้านของขาดความรัก ความอบอุ่น ความเข้าใจ หรืออาจจะโตมาเพียงลำพังโตมาคนเดียว แล้วมาเจอพลังงานของคุณเข้า เขารู้สึกประทับใจ รู้สึก โอ้โห เป็นแรงบันดาลใจให้กับเขาในการเนี่ย สดใหม่เสมอ นะ สู้ในทุกๆเช้าในทุกๆวัน กล้า เด็ดเดี่ยว อาจหาญ อย่างเงี้ยก็ได้ คุณมีความเป็นอิสระ ทางจิตวิญญาณ อืม สามไม้นะคะ เด็กไม้ คุณ เขามองว่าคุณเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์ คือ ไม่ ไม่กลัวว่าข้างหน้าจะเจออะไรอ่ะ กล้าเผชิญ และอีกในกรณีหนึ่งอาจจะหมายถึงเขามองเห็นอนาคต ระยะไกลกับคุณ เส้นทางเนี้ย เหมือน เหมือนเขาต้องการคุณเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในอนาคตในชีวิตของเขาเลยนะ เฮ้ย คนคนนี้น่าจะวางแผนกับคุณระยะยาวอะ long term เลยแหละ อืม คุณเป็นคนที่มีความกระตือรือร้นน่ะ เด็กไม้อะ อืม ชอบที่จะ เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ กล้าเผชิญกับปัญหา นะ ชอบลอง ชอบ ชอบเสี่ยงหรือเปล่านะคะ คือประมาณว่าก็ไม่ได้เก่งสักอย่างอะ ไม่ก็ไม่ได้อยากรู้ลึกรู้อะไร รู้อย่างเดียวให้เชี่ยวชาญเธอจะเกิดผลนี่น่าจะไม่ใช่คุณหรือเปล่า คุณน่าจะประมาณเอ่อทำได้ทุกอย่างอะ เป็ดน้อยน่ารัก <chuckles> ขี้เบื่อไง <chuckles> คือโดยพื้นฐานเป็นคนขี้เบื่อ จะให้ไปทำอะไรอย่างเดียวนานๆคงไม่ได้อะ ต้องเปลี่ยน อันนั้นก็สนใจ แล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าไม่ใช่ขี้เบื่อก็คือว่า ชอบเรียนรู้ไง ข้อเด็กหมาเนี่ยเป็นคนที่ชอบเรียนรู้ อันนั้นก็ดี อันนี้ก็ใช่ อันนี้ก็น่าลอง อันนี้ก็น่าสนใจ อันนี้ก็ตื่นเต้นเร้าใจ เรียนรู้ทุกอย่าง เบื่อก็วาง แล้วก็ไปเรียนจับอันใหม่ พลังงานน่ารักดีนะ ตอนนี้เขามองว่าคุณเป็นคนที่ไม่ใช่แค่สวยงาม ไม่ใช่แค่หล่อเหลาเอาการภายนอกนะ แต่ว่าจิตวิญญาณของคุณน่ะ มันเข้มแข็ง มันแข็งแกร่งนะคะ แล้วก็เขา ตอนนี้เขามองว่าเขาอยากจะ เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตคุณ อยากให้คุณเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตเขา เขามองเห็น คำว่าบุญพาวาสนาส่ง <coughs> คำว่าคู่ คู่บุญบารมี อาจจะบางคนอาจจะมองว่าไอเราไม่ได้อยู่กับคนคนนี้ แต่เรารู้สึกแบบเหมือนช่วยเหลือกัน คือมันเป็นเหมือนคู่รักทางจิตวิญญาณอะ บางคนไม่ได้ไม่จำเป็นต้องเอ่อ physical ใกล้ชิดกัน สิบแปด บวกด้วยกันนะไม่ใช่อะแต่ว่ามาเสริมส่งเสริมกัน ในด้านของการ ทำภารกิจอะไรบางอย่าง นะคะ support กัน ขาดใครคนใดคนหนึ่งแล้วมันดูเหมือนภารกิจอาจจะไม่ได้เสร็จสมบูรณ์อะคุณเป็นคนที่ หรือในกรณีก็คือ คุณเป็นคนที่จะเข้ามา ในชีวิตเขาแล้วทำให้ภารกิจ ในชีวิตเขาประสบความสำเร็จอย่างยิ่งยวด พลังงานอาจจะสลับสับฝังกันก็ได้ หรือต่างฝ่ายต่างเข้ามาช่วยให้ภารกิจของแต่ละฝ่ายได้เสร็จสมบูรณ์อย่างยิ่งยวดในชีวิตนี้ ลึกไปไหม ไม่รู้ว่าเขาได้อย่างนี้อะคือ The Sun มา The Sun ลง The Empress ลง The World ลงอะ The Sun The World อะคุณ จะให้คนอื่นไม่ได้เลยนะ คือต้องเป็นคุณอะภารกิจเนี้ย ชีวิตเขาต้องมีคุณอะงานเนี้ย ไปตลอดชีวิตเลย ไปจนชีวิตจะหาไม่เลย The World เนี่ย แม้จะไม่ได้อยู่ใกล้กันก็ตามนะ แต่มันจะช่วย support กันในด้านพลังงาน คู่คิดยังได้เลย อืม โอเคนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณทุกการติดตาม ไม่ว่าจะเป็นในด้านของการกดไลค์ กดแชร์ การที่คุณอุตส่าห์ดูโฆษณาให้จนจบ แล้วก็อุตส่าห์แบ่ง Super Thanks มาให้ แต่ต้องไม่เดือดร้อนตัวเองนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณให้มาขอให้คุณได้รับกลับไปเป็นร้อยเท่าพันเท่า ขอให้คุณประสบความสำเร็จบนเส้นทางที่คุณปรารถนาไว้เช่นเคย แล้วขอให้คุณมีความอุดมสมบูรณ์พูนพร้อมทางด้านโภคทรัพย์และอริยทรัพย์ตลอดไปสำหรับคลิปนี้ไอขอลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ